พี่น้องเอ้ยเพิ่นว่ามีนาบ่มีน้ำเป็นนาทามก็เขินขาดตั่วเพิ่นว่า มีชาติแต่บ่นับโคตรเชื้อสิดีได้จั่งใดเพิ่นว่า มีไชบ่เอาไปใส่ต้อนยามใดสิได้กินปลาข่อใหญ่น้อ มีไหแต่ปลาแดกขาดหม้อ หมอมอนั่นว่าบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผมเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจะเห็นกวางมายามมังเขาคือเราจะเห็นเจ้าเทือเดียวเอาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยครับมื้อนี้พ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อำเภอย่างตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับพี่น้องผู้ใดกำลังหาควายที่ราคาถูกถูกไปเลี้ยงใครเข้ามาถูกถูกไปเลี้ยงครับผมต้องเบิ่งคลิปนี้เท่านั้นเพราะว่ามื้อนี้หลังจากเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำเรียบร้อยแล้วเราบอกว่าเราเอามาให้พี่ให้น้องโดยเฉพาะเลยเอาไปพอกับเจ้าของควายนำกันพี่พิชิตสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
จากรายการครับมื้อนี้
เมื่อนี้มีสามรายการครับผม
นี่เตียนที่ว่าราคาแบบลดแลกแจกแถมมา
อันนี้คือราคาแบบเจ้าเขาแล้วไหมพ่อเลี้ยง
ครับ ไอ้ให้เจ้าไปเลี้ยงซื้อๆเนาะ
แมนครับนะพอได้มีอย่างไร
ได้กัน ครับผมเอาวันที่นี่รายละเอียดเป็นจังไงครับสูงหลายปานใดควายแม่นี่
ควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสามครับ
สูงร้อยสี่สิบสาม
ครับพันคู่ที่ไหนนี่คู่เดียวได้พ่อเลี้ยงนี่
ครับผมวันที่นี่สถานะอยู่ในท้องเดี๋ยวบัดนี้
ผสมกับนครหลวงไว้ครับตัวนี้
ได้ได้จักเดือน
ได้ รอดรอดตัวทองแล้วครับนี่
รอดตัวท้อง
ผ่านรอบกว่าแล้วครับ
พันรอบกว่าแล้วรอดตัวท้องอย่างเดียว
แมนครับสาวทองแรกครับนี่
สูง ครับเป็นสาวท้องแรก
แมนครับผม
เสื้อสายเราเป็นลูกของกระทิงผู้วันนี้
แมนครับเสื้อสายทิ้งผูครับตัวนี้
โอ้ยถือว่าพี่น้องหน้าตาลำชิงเราหน้าหนา
แมน
เปิดเปิดไม่หลายปานไหนนี่บัดนี้
ผมเปิดไว้สี่หมื่นสามพันบาทครับ
สี่หมื่นสามพัน
แมนครับผม
แม่
อนาคตร้อยสี่สิบกว่านี่เห็นนี่เราพอเลี้ยงนี่ร้อยสี่สิบเจ็ดสี่แปดนี่
เนาะเพราะว่าหนึ่งคือเป็นควายสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายได้หนา
แมนครับ แมนครับ
ได้หนาได้สูงพร้อมได้สดพร้อม
แมนครับ แมนได้ทุกอย่าง
ได้สดพร้อมพี่น้องครับผมตอนนี้คือทาไปแล้ว
แมนครับ
รอตรวจทองเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งลำคิงแล้วโดดพี่น้องครับผมหนาขนาดราคาเปิดไปคือสี่หมื่น
สามพันบาทครับผม
เอาช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์เก้าสามครับ
ครับ
สี่ศูนย์แปดห้าหนึ่งสองสี่ครับผม
ครับผมอันนี้ติดต่อได้ตลอดนะครับเนาะ
แมนครับ
ครับผมเอาให้พี่น้องเขาเบิ้งคักๆพี่น้องครับผมเอาให้พี่น้องเบิ้งลำคิงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ปาดความยาวกับความใหญ่ตัวนี้ได้แล้วก็ความสดก็ได้พี่น้องครับผมผสมไว้แล้วเสื้อสายดีเด้อพี่น้องควายตัวนี้ครับผมเป็นลูกของเจ้ากระทิงผู้
ครับ
ผู้ใดได้ไปราคานี่ถือว่าซ้ำราคาบูซ่ามาจากวัดเลยพี่น้องความสูงนี่แล้วมันขักเนาะ
แมนครับ
สูงร้อยสี่สิบสาม
แถวคู่เดียวครับนี่
ครับ
อนาคตไปไกลครับตัวนี้
วันที่นี่ขันฮอดเล่าได้ลูกฮอดลูกสองลูกสามนี่สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดนี่มีให้เห็นเลยดินี่
โอ้ย มีรุ่นเลยเหรอครับท่านน่ะ
เนาะโอ้ยขักขนาดพี่น้องครับผม
ช่างคำครับนี่
สำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายโค้งสางใหญ่ๆเด้อพี่น้องเด้อเสื้อสายดีๆนี่ตอนนี้ทับไว้แล้วทับกับ
นครหลวงครับ
นครหลวงเอกสารครบ
แม่นครับผม
ครับผมได้ความใหญ่ได้ความสดพี่น้องเอามาเบื้องด้านหน้าเบื้องกันนะครับผมให้เบื้องด้านหน้าพี่น้องบัดนี้เบื้องหน้าแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อ๋อท่ายืนท่านี่เชิดมากๆเลยพี่น้องครับผมคือจังควายงามสายประกวดได้เด้อพี่
แม่นครับเชื่องครับตัวนี้รับประกันเชื่องตุโตครับอยู่นี่
อืมเบิ่งเออบอกเผาเราดูพี่น้องไงแห้งบ่บัดนี่ขาแม่สอนขา นี่แหละขาควายเขาจะว่าสิใหญ่ไปหนาสิสูงไปหนาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเบิ้งคอขาใหญ่ๆยาวๆนี่แหละ
เล็บไม่ได้แต่งเลยพ่อเลี้ยงธรรมชาติเลยนี่
โอ้เล็บกับว่าได้แต่ง
แมนครับ
อันนี้เล็บกระลาของแท้เลยตัวนี้
แมนครับผม
โอ้ยพี่น้องครับผมได้หนาควายตัวนี้ได้หนาได้สดพี่น้องครับผมแล้วก็หลังกำลังสิแตกตอนนี้เอา
แมนครับ
ห้องห้องแรกอีกต่างหาก
ท้องแรกครับตัวนี้สาวท้องแรกครับ
เอาพี่น้องครับผมเบิ้งลำชิงแล้วพี่น้องเบิ้งด้านท้ายเด้อพี่น้องเด้อสะออนหางกับเงาหางโอ้โห คักขนาดเลยพี่น้องแต่ว่าหันมาตามเกณฑ์ขันละอวดมาให้เป็นแต่เบิ้งแห้งดีเนาะ
แมนครับแต่มันว่าอีกสักห้าหกเดือนนี่ลูกเขาท้องอย่างนี้นี่ปานสร้างหน่อยพ่อเลี้ยง
ครับผมเอาไปยืนขึ้นเต็มคอกนี่เถอะพี่น้องครับผมกันได้ควายใหญ่ๆจังสิไปยืนคอกไหมพี่น้องครับผมโอ้ยขันได้จังสิไปพี่น้องครับผมบ่ขี้กันเกี่ยวหญ้าได้นี่ให้พี่น้องเบิ้งหางเด้อให้พี่น้องไล่มามาเบิ้งหาง หางเพียขนเป็นตั้งแต่เงาหางเลยบ่มันกลางหางเลยตั้งแต่เงาหางจนฮอดปลายหางกัดเลยเกือบฮอดขี้ดินคือกันควายตัวนี้เขาเลี้ยงผู้เม่งไปทายควายหลายหม่องอยู่พี่น้องครับผมพวกหางงามๆยาวๆจังซี่นี่เขาเจ้ามากมักนี่ละตัวนึงก็ฝากไว้เลยนะครับผมได้สัตว์ได้ส่วนจะว่าท้องพอเลี้ยงผู้เม่งคิดว่าน่าจะติดแล้วล่ะผมคิดเพราะว่า
แมนครับมันมี
เบิ่งเสียนเล่านมเราขึ้นหมดแล้วไหม
มัน แมนมันผ่านรอบเมื่อไหร่ครับผมนี่
เนาะ ครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งเบิ่งเสียนเล่านมเราขึ้นหมดแล้วพี่น้องครับผมแสดงว่าติดแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นล่ะพี่น้องครับผมอันนี้เป็นควายสาวทองแรกเด้อพี่น้องเด้อครับผมก็ฝากพี่น้องไว้หนาซื้อหนาขายความสูงได้ความยาวความสดได้ปัดควายสองห้องควายตัวนี้ครับผมหน้าเขาก็ถือว่าสวยเสื้อสายดี
แมนครับ
เสื้อสายดีราคานี่แล้วหมอมันเป็นตะพัง
แมนครับตะกี้ไม่ได้ดอกพ่อเลี้ยงราคานี่
ราคครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งไปทายมาหลายหม่องอยู่พี่น้องขันความสูงซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเข้ามาความสูงซ้ำนี่ร้อยสี่สิบสามบวกนี่ครับผมราคาเข้าเจ้าสิเปิดไปราคากว่าวันนี้พี่
แมนครับ
เนาะ
แมน
ครับผมส่วนมากพี่น้องส่วนมากที่เจอมาแต่ว่ามื้อนี้เอาบักชนิดแต่ว่าเอาให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงซื้อๆต้นเนี่ย
แมนครับผมปันกันไปเลี้ยง
โอ้ยราคาแบ่งปันสี่หมื่นสามพัน
แมนครับผมต่อรองได้คือเขาพ่อเลี้ยง
ได้ให้ต่อรองได้อีก
ต่อบ่ได้มาซื้อ
<laughs> ส่งฟรีจากกิโลบาทดิ
ลอยโลครับผม
ส่งฟรีร้อยกิโลพี่น้องครับผมควายตัวนี้น่าซื้อเด้พี่น้องครับผมอยากให้เขาไม่เห็นตัวจริงๆตัวเป็นๆตอนเล่ายางอยู่นี่พี่น้องเห็นน้ำกันนี่สดๆนี่พี่น้องครับผมมันใหญ่แห้งอีหลีพอเลี้ยงผู้เม่งสังเกตเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตอนพอเลี้ยงผู้เม่งยางเขาไก่เบิ่งพอเลี้ยงผู้เม่งสูงร้อยหกสิบนี่พี่น้องควายตัวนี้สูงร้อยสี่สิบกว่านี่มันต้องสิใหญ่เด้มันยืดได้ควาย
แมนครับ ถ่ายไม่ยังสูงอยู่พ่อเลี้ยง
ว่าที่นี่ท้ายสูงกว่าหนาพี่น้องครับผมคันท้ายสูงกว่าหนาควายสิสูงไปได้แบบค่อนข้างที่จะหลายเลยเด้สังเกตเล็บดีๆเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายตัวนี้เล็บงามงามบ่ได้แต่งเลยพี่น้องเป็นเล็บกะลาของแท้เลยเล็บใหญ่เล็บกลมเล็บงามครับผมอ่องขาอ่องข้ออันนี้ได้หมดความหนาครับผมความสดได้นะครับขวนกะงามขวนรับแอกกะมีความคูบหนากะมีครับผมเป็นตาซื้อตั้งแต่เรื่องราคาได้ยินนี่แหละครับผมสี่หมื่นสามพันบาทนี่แม่พี่น้องครับผมน่าซื้อน่าขายราคานี่หาใส่บ่ได้เอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมเอาครับผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งป๊าดควายตัวนี้งามงามพี่น้องพอดีผมไม่เห็นละสะอ่อนเขาเราถือว่าเป็นเป็นเขาตกขั้นซ้อนบ่ครับนี่เหรอ
แม่นครับตัวนี้เชื้อสายเก้าเจริญครับพ่อเลี้ยง
โอ้ โอ้เป็นเสื้อสายเก่าเจริญ
ครับผม
หน้าเรายาวยาว พูดอ่ะโอ้หัวหมอท้องพร้อมสีดอกเหล้าเขาออกงามได้เลยตัวนี้ครับผมแล้วสูงหลายปานใดเขาครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบสองครับตัวนี้
สูงร้อยสี่สิบสอง
ครับผม
สถานะอยู่ในท้องเดี๋ยวบัด
ผสมตัวเดียวกันครับนครหลวงกันครับพันรอบเหมือนกัน
อ๋อ ครับผมแต่ว่าเขาบ่ทันได้ตรวจท้องคือกัน
แมนครับ
ครับผมบ่ทันได้ตรวจท้องแต่บัดที่นี้เราได้ลูกมาจากตัวแล้ว
ได้ลูกตัวนึงครับตัวนี้
ตัวที่สองสิไปนี่เนาะ
แมนครับตัวสองในท้องนี่ครับ
ราคาเดี๋ยวบัดนี้ตัวนี้ราคา
ราคาเปิดได้สี่หมื่นสองพันบาทครับตัวนี้
สี่หมื่นสองพัน
แมนครับ
ร้อยสี่สิบสอง
แมนครับ
ความสูงกับราคาสำคัญเลยตอนนี้
แมนเอาเส้นละอะไรพอเลี้ยงตัวนี้
โอ้ยเอาเส้นละพันมาสั่นนะ โอ้ยพี่น้องครับผมสอนราคาว่าเป็นยังดอกพอเลี้ยงผมไม่เห็นความงามๆพอมาเห็นราคาถึกๆก็สอนอยากให้พี่น้องเข้าผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่อยากอยากให้ได้ไหมครับอยากให้ได้เด้อครับผมว่าแม่นย่องขายพี่น้องครับผมอันนี้
มาเบิ่งตัวจริงได้ครับผมนี่
ไม่ราคานี่โดนๆจังมีเทียครับผมอยากให้พี่น้องเขาเอาไปพัฒนาต่อเบื้องหน้าเราพี่น้องครับผมเบื้องสันจมูกเราเบื้องขวัญพี่น้องครับผมเบื้องหัวหมอท้องครับผมบัดที่นี่เบื้องเอิกบักพร้าวรถดูบัดนี้ยกขึ้นในเบื้องกันนะพูดอ่ะป๊าดพี่น้องครับผมขากะงามเล็บก็ดีเด้อควายตัวนี้
เออบอกงี้ครับ
คือกันละบัดนี้
คือยังครับผม
โอ้พี่น้องครับผมควายงามๆราคาถึกๆจังสี่โดนๆจังมีเถื่อเด้อพี่น้องเด้อครับผมราคาเปิดไว้สี่หมื่นสองพันนี่
แม่นครับ
ได้บ่ได้ราคานี่ มันปกติก็สิเขาเจ้าก็สิเปิดราคากว่าคือกันตัวนี้เพราะว่าเบิ่งแล้วคือได้ความงามได้สีพี่น้องครับผมสีผิวเนี่ยสีดอกเหล้าเขาออกงามบ่แม่นออกเหล้าเด้พี่น้องสีดอกเหล้าเด้เขาเจ้าเอิ้นสีดอกเหล้าตากะงามไหมครับ
แม่นครับ
เชื่องเนาะ
แม่นครับผม
เออข้อกะหนาข้อกะใหญ่เด้นี่ ขากะงามเอาเบิ่งด้านข้างเบิ่งกันนะครับดึงไปให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนะด้านข้างนี่เราได้ลูกมาตัวที่สองอยู่ในท้องเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับ
ปาดเบิ่งสีทานี่เด้อพี่น้องเด้อพูดอ่ะ
เดี๋ยวนึกผม
โอ้สีงามมากเลยพี่น้องครับผมขนเล่าแม่พี่น้องครับผมสีดอกเหล้าครับผมเบิ้งล่ำคิงแล้วพี่น้องความยาวของควายนี่ได้นะครับผมแล้วก็เด่นคือเรื่องขวัญกับเรื่องสีผิว เพราะว่าเราเป็นควายสีดอกเหล้าเป็นควายที่หายากพี่น้องครับผมความงามหนาเขาหนาสวยหนาหวานนะครับผมเล็บงามค่ายสวยพี่น้องครับผมบรรทัดหลังตรงมาฮอดจนข้อนี่ครับผมมีขวัญรับแอกพร้อมครับผมควายตัวนี้หนาซื้อเพราะว่าราคาเราขายถึก <laughs> ราคาขายสี่หมื่นสองพัน
ต่อรองได้ให้เขาพอเลี้ยง
ราคายังไห้ต่อรองไหมพี่น้องโอ้ยสะอ่อนพี่น้องครับผมกับฝากเบิ่งเบิ่งพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องเขามาเห็นตัวแท้ๆควายแม่นี่คือกันป๊าดตัวครับผมถือว่ามื้อนี้เราว่าขายใส่เขาพันล้านมาติ
แม่นราคาเขาพันล้านพอเลี้ยงเนี่ย
ราราคาหาใส่บ่ได้พี่น้องครับผมหลังจากกันเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำแล้วอยากเอาควายงามๆไปขี่ใส่หน้าเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกำลังตีเพียงสนงสโนอยู่เนี่ยครับผมเนี่ยครับผมท้ายกะงามหางกะลามแม่พี่เชษครับผมรับประกันตามนี้ทุกรายการด้วยกัน
คือกันครับ
โอ้ยพี่น้องครับผมความสูงสูงร้อยสี่สิบสองลูกตัวที่สองผมได้พี่น้องครับผม แต่ว่าบ่ได้รับประกันท้อง
แม่นนะครับท่านได้ท่านได้ตรวจครับผมรับประกันรับประกันครับ
เลยประกล้ารับแต่ว่าก็ส่งฟรีร้อยกิโลคือเก่าล่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เรื่องราคาพี่น้องก็โทรมาต่อรองคือเก่าอันต่อบ่ได้จะซื้อพี่พิชิต
ต่อไปได้จะซื้อ
<laughs> นี่ล่ะพี่น้องมองมันจังนี่ล่ะพี่น้องมองต่อบ่ได้จะซื้อนี่ล่ะพี่น้องต่อหน่อยได้หน่อยต่อหลายได้หลายเด้อพี่น้องเด้อควายงามๆราคาถือว่าน่าจับต้องนี่ครับผมเอากระฝากพี่น้องไว้ในราคา สี่หมื่นสองพัน บาทครับ
ครับผม
ครับผมเอาโอเคฝากไว้เดี๋ยวไปเบิ่งตัวต่อไปเลยครับผมผมมาเบิ่งอีกรายการหนึ่งอันนี้เป็นรายการสุดท้ายเนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
อันนี้เป็นสาวน้อยสิครับนี่
สาวน้อยสิบสี่เดือนครับ
สิบสี่เดือนนึงตินี่
แม่นครับ
เอ๊ะพี่น้องควายน้อยสิบสี่เดือนตัวผู้และตัวเมียครับนี่
ตัวเมียครับผม
ลูกผู้ใด
เป็นลูกกล้องสยามครับ
ลูกกล้องสยามป๊าดพี่น้องครับผมงามงามควายน้อยตัวนี้ผมมีกะจักหน่อยเลย
บ่มีครับผมบ่มีจักหม่องครับ
นี่
แต่มีออกมาขึ้นเลย
ครับราคามาไม่หลายไปไหนก่อนนี่
ผมเปิดไว้สามหมื่นสามพันบาทครับ
โอ้ยพี่น้องมันสิหาใส่ได้พี่น้องครับผมเอกสารครบ
แม่นครับ
แม่มสามหมื่นสามพันกาอยู่ดังกับพ่มี
บ่มีครับผมเบิ่งรถนั่น
เบิ่งเลยพี่น้องครับผม
อันนี้มันเล่มหยาไฟใหม่แล้วพอเรื่องนี้บ่มันมากาเด้อจะบอกให้
โอ้ยบ่มีกาจักหน่อยเลยพี่น้องครับควายน้อยตัวนี้เก่งหนาสวยหนาหวานเขากระดอกเขากระง่ามใบหูกระโอ้ยใส่ได้พี่น้องมีขวัญสองทางพร้อมพี่น้องครับผม
แม่นครับ
โอ้เผือกชนิดที่ว่าเผือกสำลีเลยเด้พี่น้องเออบักเผาเราน้ำเด้อพี่น้องเด้อครับผมควายน้อยตัวนี้เก่งเล็บงามนะครับผมถือว่าเป็นเล็บแก้วไปเขาแก้วเล็บแก้วนะครับผมตาสวยตางามลูกสาวก้องสยามมาติ
แม่นครับ แม่นครับ
อายุได้สิบสี่เดือน
แม่นครับผม
สูงร้อยสามสิบ
แม่นครับ
แหมพี่น้องราคาแม่พี่น้องมาสอนราคาเถอะราคามาไปสามหมื่นสามพัน
แม่นครับ
โอ้ยพี่น้อง
ราคาเอาใจ เอฟ ซี บ่
เนาะ ท่านนี้แต่ว่าผู้ใดโทรก่อนใดก่อนได้พี่น้องเด้อเบิ้งอยู่ดังรถพี่น้องปกติควายส่วนมากพอเดี๋ยวผมไม่ไปเจอ สีมีกะอยู่ดังอันนี้กะบ่มีเลยกะเศร้ากับบ่มีกะบายกับบ่มีกะแรงกับบ่มีกะตะวาสีขายราคาสามหมื่นสามพันโอ้ยเบิ่งขวัญเราพี่น้องตาเราก็งามแหมพี่น้องตาเป็นตาเยี่ยวพี่น้องครับผมดอกเขาสวยใบหูข้อป้าพอเลี้ยงผู้เม่งอยากจนอยากจับพี่น้องมันงาม เนื้อหนังครับผมเออบักข้าวลำคิงข้อขา ป๊าดพี่น้องครับผม สะอ่อนสะอ่อนค่อยนั่นนี่สะอ่อนเก่งเก่งครับผมเอาเป็นว่าผู้ใดได้เบิ้งคลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดให้เฝ้าโทรมาซื้อเลยผู้ใดใดก่อนถือว่าถือว่ากระโทรมาบอกพ่อเลี้ยงผู้เม่งไหนฟังน้ำเนี่ยมันงามไหมอีดีเนี่ยเอาดึงไปเบิ้งทักห่างเมื่อกันนะ
มามาพี่
ครับผมให้เบิ้งความงามพี่น้องควายน้อยตัวนี้พ่อเลี้ยงผู้เม่งสะอ่อนสะอ่อนพี่น้อง
ข้อปั่นค่อยเทคไว้พ่อเลี้ยง
เนาะบรรทัดหลังเราตรงเลยพี่น้องครับผมขวนกะเก่งทุกตำแหน่งไหมครับผมขากะงามเล็บกะงามท้ายเป็นจังไดท้ายพี่น้องครับผมให้เห็นท้ายจังน้อยเดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ้งด้านท้ายเบิ้งกันนะควายน้อยตัวนี้มันเก่งแห้งเนี่ยพวกน่ะ
เรียกกัด
ท้ายว่ามันควายผู ครับผมให้เบิ้งด้านท้ายได้อพี่น้องเด้อเบิ้งเงาหางเบิ้งท้ายท้ายสวยมากๆเลยว่ามันท้ายควายผูดอกหางกับบักไงเงาหางกับไงหางกับลามควายน้อยตัวนี้เก่ง
เรียกกัด
เลือกมันกัดเรากับเรากำลังห่วงหมู บรรทัดหลังเราตรงเปี้ยหอดข้อเลยพี่น้อง เงาดีขนาดเลยพี่น้องควายน้อยตัวนี้เก่งมากเลย
อ่าเอาเบิ่ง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 แกบ่
โอ้ยว่าเป็นพอเลี้ยงพุทธพี่น้องดอกพี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องมาเห็นน้ำกันอันนี้เป็นควายสาวน้อยอายุได้สิบสี่เดือนเด้อพี่น้องเด้อเก่งเกินโตควายตัวนี้เก่งเกินโตคันได้ไปอยู่น้ำคอกน้ำฟาร์มใหญ่ๆนี่พี่พิชิตเบาซื้อๆซะ
หมดราคานี่
จับของข้าเจ้าบ่ได้เลย
หมดราคานี่นะพ่อเลี้ยง
อันนี้ก็ฝากพี่น้องครับผมพอเลี้ยงผู้เม่งยาบาจังสันจังสี่เด้อพี่น้องเด้อความงามควายงามๆอยากให้พี่ให้น้องมาเห็นมาเอาไปพัฒนาต่อนะครับผมก็หลายหม่องอยู่นะครับผมที่เขาเจ้าอยากแบ่งปันนะครับผมที่แบบนี้ราคาแบบนี้พ่อผู้อื่นเอาไปนั่นห้อยเอาไปต่อฮอดสามสี่เจ้าตามที่พ่อเลี้ยงผู้เม่งเคยไปสืบเบิ่งก็มีแต่แบบนี้ล่ะคือกันเลยนี่คันนี้ราคานี่ปุ๊บนี่คันผู้ไปต่อนี่ฮอดสามสี่มื้อนี่ให้ไป
แม่นครับ แหงไก่เขาเขา
ไกลก็เขาครับผมก็สั่นกับฝากไว้เลยเล็บก็งามอายุก็ยังหน่อย
เรียกกัดขา
เสื้อสายก็ดีแม่พี่น้องครับผมกับฝากพี่น้องไว้รถครับผมราคานี่แหละครับสามหมื่นสามพันเลยเปิดหาใส่บ่ได้ดอกครับผมก็ฝากพี่น้องเขาเด้อผู้ใดมีเงินมีทองอยากได้ควายงามๆควายหน่อยตัวเก่งๆนะครับผมเสื้อสายดีบ่บ่มีกะเล็บกะบ่มีกะหน้าเขายังบ่มีกะจักหน่อยเลยพี่น้อง
มันดาวโรงงานบ่
โอ้ยเนาะคือจังไปฟอกมานี่แม่เนาะเอิ้นงามคักอีหลีพี่น้องครับผมบ่มีกะจักหน่อยเขาแก้วเล็บแก้วใบหูรัดใบหูกำดีข้อกะหนา นะครับผมขวัญกับมีหอดขวัญผาดก่อนพี่น้องครับผมขวัญคูบหนาขวัญพญานางแท่นเรามีเด้อพี่น้องเด้อควายตัวนี้เก่งมากๆเลยงามพอเลี้ยงภูเม็งกับบ่อยากเว้าหลายดอกมันสิบ่คู่กันเอาเป็นว่าผู้ใดโทรก่อนให้ก่อนเลยนี่เนาะ
ครับผม
เอาครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตที่ให้มาแบ่งปันควายงามๆให้พี่ให้น้องเฮาครับผมพี่วิชิตมีหยังสิฝากกับพี่กับน้องเฮาครับผม
ก็มื้อนี้กับมี ของถือรักของดีราคาถือมาฝากพี่น้องก็แล้วครับผมก็ขอบคุณ
ครับ ครับผม
เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับผมครับ
ครับครับผมมื้อนี้ทีมงานของพ่อเลี้ยงภูเม็งขอขอบคุณพี่วิชิตครับผมขอบคุณครับ ครับผมก็ฝากพี่น้องเกษตรกรผู้เบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่คือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กลายเป็นว่า เอามาลดแลกแจกแถมเลยพี่น้องครับผมเป็นราคาเขาปันล้านแล้วว่ะครับผมคักขนาดพี่น้องเรื่องราคาพ่อเลี้ยงภูเม็งก็สะออนน้ำอยู่ดอกบ่แม่นหยังดอกพี่น้องมาถึงทางแล้วผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ตอนนี้คลิปนี้ อี พี นี้ให้ฟังว่าเอาเดี๋ยวสิบ่ทันเขาครับผมก็ฝากพี่น้องเฮาผู้ใดเบิ่งช่องพ่อเลี้ยงภูเม็งอยู่ฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญที่สุดคือพี่น้องต้องกดติดตามไว้ก็สั่นพี่น้องสิบ่พอควายงามๆราคาถูกๆแบบนี้เอาสำหรับมื้อนี้ขอบคุณครับผม